อ่างวดที่แล้วออกสองเก้าตรงๆเลยสองตัวล่างนะครับ ดูด้านบนนะครับมุมซ้ายนะครับที่วงกลมสีน้ำเงินนะครับสองเก้านะครับนี่คือเลขที่ออกสองเก้าสี่สี่ก็ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับคลิปนี้กลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกแปด นะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับอ่ะ ใครอยากมีสูตรไว้ใช้นะครับชอบคำนวณก็ไปที่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านนะครับเป็นช่องที่สองของผมเองนะครับ ส่วนในนี้เป็นการวิเคราะห์เลขเด่นนะครับ เด่นบนล่างนะครับเด่นล่างเด่นบนเด่นสิบหน่วยบนเด่นปักหลักหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย พร้อมกับสรุปสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับสรุปก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับจากเลขเด่นก็จับคู่จับชุดกันเองนะครับถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูด้านในกันนะครับไปครับ เรามาเริ่มที่ใบแรกนะครับเป็นเด่นพันร้อยสิบหน่วยก็คือเด่นบนล่างนะครับ ประมวลผลจากหมื่นกว่าสูตรนะครับ สูตรนี้หายากมากนะครับถ้าจะให้ครบ สามหมื่น กว่าสูตร ก็เลยเอาแค่นี้พอ หมื่นสามพัน นะครับ อันนี้คือจำนวนสูตรนะส่วนเลขเด่นนะครับให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับเลขสิบตัว ผมก็จะดูเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูการเดินของเลขนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเดินฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นบนล่างนะครับเก้ากับห้านะครับ เก้ากับห้ามาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ดูขึ้นด้านบนงวดที่แล้วนะครับห้ากับเก้าเหมือนกันมาเลขเก้าหลักร้อยนะครับ แล้วผมก็เลือกซ้ายมือด้วยผมเลือกหกกับเจ็ดไม่มาจอยนะครับ งวดนี้ก็เลยไม่กล้าเลือกซ้ายมือนะครับ ทุกคนก็ลองพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเป็นเด่นล่าง เด่นล่างนะครับหรือพันร้อยนะครับ กลับมาใช้สูตรเดิมนะครับถ้าทุกคนจำได้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ สูตรนะครับ ดูด้านล่างนะครับขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ เลขสิบตัวนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ดูเปอร์เซ็นต์การเดินนะครับ ดูด้านล่างเด้อเดี๋ยวผมบอกนะครับเลขเด่นอยู่ตรงไหน อ่ะนี่นะครับดูขวามือด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นบนล่างนะครับก็คือโอ้ไม่ใช่เด่นบนล่างเด่นล่างก็คือหกแปดศูนย์ห้าสามนะครับ เมื่อก่อนผมจะใช้สองตัวขวามือเป็นหลักร้อยนะครับแต่ปรากฏว่ามันหลุดไปหนึ่งงวดนะครับงวดที่ออกห้าสามแปดหนึ่งดูซ้ายมือเลขที่ออกนะครับ ส่วนเลขเด่นขวามือสี่กับเก้าผมก็เลือกเลขสี่นะครับ มันออกเลขสามจ่อยหลักร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงประมาณตรงกลางศูนย์ ห้า สองประมาณตรงนี้นะครับ มันมักออกหลักพันนะครับอย่างงวดที่แล้วก็ออกหลักพันนะครับ เลขสองนะครับ แล้วก็ กลับมาเดินนะครับขวามือ เลขเก้ากับเลขสี่ มาเลขเก้านะครับมาครบเลยนะครับเลขห้าตัว สองตัวล่างสองเก้านะครับ งวดนี้ผมก็เลยเดาว่าน่าจะมาครบสองตัวล่างนะครับผมก็จะจับคู่แบบนี้นะครับผมใช้เลขหกกับเลขแปดเป็นหลักพันนะครับและผมใช้เลขห้ากับเลขสามเป็นหลักร้อยนะครับผมก็จะจับตรงๆเลย หกห้า หกสาม แปดห้า แปดสาม ก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นเด่นบน มาต่อกับร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนทุกหลักอันนี้ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับส่วนเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับเลขสิบตัวผมจะบอกว่าเลขเด่นอยู่ตรงไหนนะครับดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีต ดูขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับด้านล่างสุดแปดเจ็ดหนึ่งนะครับ ผมขอเลือกเลขหนึ่งนะครับผมเดาว่าเลขหนึ่งนะครับ น่าจะมามากที่สุดนะครับ งวดที่แล้วผมก็ให้เน้นสองกับสี่นะครับมาเลขสี่อยู่ วันนี้ผมให้เน้นตัวเดียวเลขหนึ่งนะครับส่วนเจ็ดแปดทำเป็นเลขรองนะครับอันนี้คือเด่นบนทุกหลักเด้อพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นสิบหน่วย สิบหน่วยเป็นสูตรใหม่นะครับของเก่าหลุดจอยนะครับพักไว้ก่อน มาดูสูตรใหม่ก่อนนะครับประมวลผลจาก สามหมื่น กว่าสูตรดูขวามือนะครับเลขเด่นเลขชนดูในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับขวามือเด้อสิบหน่วยบนเด่นห้า เก้า หนึ่ง หก ศูนย์นะครับ ผมชอบเลขห้า เลขหนึ่งเลขศูนย์ผมเดาว่าน่าจะมาครบนะครับผมชอบห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง นะครับส่วนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเป็นเด่นปักหลักนะครับ เรามาเริ่มกันที่หลักพันหรือสิบล่างตัวเดียวกันนะครับประมวลผลจาก สามหมื่น กว่าสูตรนะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ สังเกตเลขสีเหลืองในอดีตนะครับเลขสิบตัวมีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีเหลืองนะครับอย่างเช่นงวดที่ออกสี่หกศูนย์เก้าขวามือก็มีเลขสี่ที่เป็นสีเหลืองตัวเดียวนะครับ สังเกตคุณจะเห็นได้ว่าทุกคนจะเห็นได้ว่ามันเดินอยู่ขวามือนะครับ อ่าส่วนในงวดนี้ดูด้านล่างสุดนะครับขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงอันนี้คือเด่นหลักพันนะครับศูนย์ เจ็ด เก้า สี่ แปดนะครับ เออปกติมันก็จะเดินประมาณตรงนี้นะครับทั้งวันนี้ก็ น่าจะเลขเจ็ดกับเลขเก้านะครับ แต่ถ้าหากมันหลุดมาขวามือก็ นี่เลยเลขแปดนะครับฉะนั้นผมเลือกสามตัวนะครับหลักพัน เจ็ด แปด เก้านะครับ ส่วนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยนะครับสูตรเก่าหลุดนะครับอันนี้คือสูตรใหม่ประมวลผลจาก สามหมื่น กว่าสูตรนะครับส่วนเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ สังเกตเลขในอดีตที่เป็นสีแดงนะครับสีแดงแทนหลักร้อยนะครับ อย่างงวดล่าสุดขวามือนะครับเลขเก้าออก สองเก้าสี่สี่นะครับ ในงวดนี้ผมก็เลยเลือกขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ สาม แปด นะครับ แต่ใจจริงผมชอบเลขห้านะครับ ชอบเลขห้าผมเดาว่าเลขห้าอยู่หลักร้อยนะครับ โดยตัดเลขหนึ่งทิ้งนะครับตัดเลขหนึ่งทิ้งก็ได้นะครับให้ใส่เลขห้าไปแทนนะครับ ก็ เอางี้ละกัน หลักร้อยผมเลือกห้า เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ สาม แปดนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมชอบเลขห้ามากที่สุดนะครับหลักร้อย รองลงมาเลขศูนย์กับเลขแปด ฉะนั้นผมจะเน้นให้สามตัว ห้า ศูนย์ แปด อันนี้คือหลักร้อยเด้อต่อไปเป็นหลักสิบ มาต่อกับหลักสิบนะครับประมวลผลจาก สามหมื่น กว่าสูตรนะครับสูตรสร้างเมื่อวันที่สิบสี่มกรานะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงอันนี้คือเด่นหลักสิบเด้อเก้า เจ็ด หก ศูนย์ แปด ห้า หนึ่งนะครับ เออน่าจะประมาณ นี่แหละ น่าจะประมาณเจ็ดตัวนี่แหละ เลขเจ็ดกับเลขเก้าก็น่ามาอยู่ เออผมก็ได้เลือกเจ็ดตัวนะครับ ตรงนี้ไม่กล้าเน้นเลยนะครับ ใจจริงผมชอบเลขห้านะครับเลขห้ากับเลขเก้า ตามที่มันเด่นบนล่างเนาะมันเด่นเลขห้ากับเลขเก้า ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะออกตัวไหนก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยบนนะครับสูตรสร้างเมื่อวันที่สิบมกราคมหกแปดนะครับประมวลผลจาก สามหมื่น กว่าสูตรนะครับส่วนเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างเป็นสูตรเดิมนะครับ สังเกตเลขสีน้ำเงินนะครับเลขสิบตัวมีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีน้ำเงินอันนี้คือเลขในอดีตนะครับ อ่าอย่างเลขเก้าก็ออกสี่สี่เก้านะครับ แล้วมันก็เริ่มมาขวามือนะครับเลขสามออกเก้าสามเลขสามออกสามสามนะครับนี่เลขหนึ่งออกแปดหนึ่งล่าสุดเลขสี่อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ออกเก้าสี่สี่นะครับ งวดนี้ก็ได้เลือก ทางเดิมเลือกทางขวานะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลักหน่วยบนสาม หนึ่ง แปด หก เจ็ด สี่นะครับ ถ้าจะเป็นตรงกลางก็น่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็ลองพิจารณากันเองเด้อ ไม่รู้จะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ต่อไปเป็นสรุปนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่หนึ่งนะครับเป็นสรุปสี่ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงสักทีนะครับคนหมุนไม่แม่นนะครับลาวพัฒนายี่สิบมกราคมหกแปดนะครับ อันนี้คือเลขเด่นเด้อตัวเล็กๆสีเขียว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหน่วยก็คือบนล่างนะครับห้ากับเก้าตามที่บอกนะครับ อ่าอันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ศูนย์กับหนึ่งจริงๆมันศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้านะครับจริงๆผมเลือกมาห้าตัวแต่ผมเน้นให้สองตัว ศูนย์กับหนึ่งนะครับ พันร้อยสิบจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับก็ดูตามนี้นะครับหากจะใช้แคปไว้นะครับ ดูไม่ทันกดหยุดนะครับ อ่า ก็น่าจะเดินต่อนะครับปักหลักนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย น่าจะเดินต่อที่ไม่มั่นใจก็คือแต้มรวมนะครับนี่แต้มรวมพันร้อยสิบหน่วยแต้มรวม ร้อยสิบหน่วยนี่แหละตามนี้แหละ ทางที่ดีก็ใช้เลขเด่นนะครับจับวินจับสลับเอา อันนั้นชัวร์กว่านะครับส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับมีเพียงชุดเดียวเน้นๆหรือเน่าๆที่ผ่านมาก็เน่าตลอดนะครับไม่เคยตรง แปดศูนย์ห้าหนึ่ง ตัดเล่นนะครับหรือจะวินจับสลับเอานะครับก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปสรุปสามตัว มาต่อกับสรุปสามตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นนะครับลาวพัฒนายี่สิบมกราคมหกแปดนะครับ อันนี้เลขเด่นเด้อ เด่นบนทุกหลัก หนึ่งเจ็ดแปดตามที่บอกนะครับผมเน้นเลขหนึ่งนะครับอ่าเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ อ่ารวมทั้งหมดห้าชุดนะครับเลขสีแดงเด้อเลขชุดศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด ห้า สี่ แปด เก้า เก้า ถ้าในห้าชุดนี้ผมเลือกชุดเดียวนะครับผมเลือกศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับ เออแต่ใจจริงผมชอบหลักร้อยเลขห้านะครับแต่โปรแกรมมันจับชุดให้มามันไม่มีห้าหลักร้อยเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกชุดเดียวศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับเพื่อนๆก็พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปสรุปสองตัวบน มาต่อกับสรุปสองตัวบนนะครับลาวพัฒนายี่สิบมกราคมหกแปดนะครับเลขสีเขียวคือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่าง โอ้ค่อนข้างเยอะรวมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดจุดอ่ะฟังดูก่อนนะครับก็มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า ถ้าเลือกตามใจตัวเองนะครับ ผมก็เลือกห้าศูนย์กับห้าหนึ่งเป็นสองตัวบน ส่วนเพื่อนๆก็พิจารณากันเองนะครับลองลองตัดสินใจกันเองนะครับ ต่อไปสรุปสองตัวล่าง มาต่อกับสรุปสองตัวล่างนะครับลาวพัฒนายี่สิบมกราคมหกแปดนะครับเลขสีดำคือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ รวมทั้งหมดสิบสองชุดนะครับมีแถมมาสองชุดนะครับมาดูสิบสองชุดก่อนนะครับ เลขสีแดงนะครับศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด นะครับตัวแถมนะครับก็คือเจ็ด ห้า กับเก้า ห้าอันนี้ผมชอบนะครับผมก็เลยแถมมาให้นะครับ ผมชอบห้าหลักร้อยตามที่ผมบอกนะครับหลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่างนะครับอันนี้คือสองตัวล่างเด้อ อันนี้คือเลขที่ผมชอบนะครับ เจ็ดห้ากับเก้าห้านะครับ ถ้าโปรแกรมจับให้ผมก็เลือกแปดศูนย์นะครับ ฉะนั้นสองตัวล่าง ผมเลือกสามชุดนะครับก็คือแปดศูนย์ เจ็ดห้า เก้าห้านะครับ ส่วนเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันเองนะครับให้เป็นแนวทางนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรเด้อก็ลองพิจารณากันดูนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกสี่ตัวตรงๆไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ